ศิษย์ดื้อกับงูพิษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีฤาษีตนหนึ่งบำเพ็ญเพียรจนบรรลุฌานขั้นสูง อยู่ในป่าหิมพานต์ ฤาษีได้อบรมสั่งสอนศิษย์ จนมีดาบสเป็นศิษย์มากถึงห้าร้อยตน ซึ่งเหล่าดาบสก็คอยดูแล รับใช้ฤาษีอย่างใกล้ชิด อยู่มาวันหนึ่ง ดาบสตนหนึ่งเห็นลูกงูเห่าเลื้อยเข้ามาในสำนักของฤาษี ก็เกิดความรักใคร่เอ็นดู จึงเก็บลูกงูเห่าไปเลี้ยงไว้ในปล้องไม้ไผ่ พร้อมกับตั้งชื่อให้ว่า เวลุกะ ดาบสเลี้ยงดูงูเวลุกะเป็นอย่างดี และรักใคร่เสมือนมันเป็นลูกของตน จนกระทั่งงูเวลุกะเติบโตขึ้นมา ความนี้จึงไปถึงหูของฤาษี ฤาษีเรียกดาบสผู้เป็นศิษย์มาสอบถาม แล้วเตือนด้วยความเป็นห่วงว่าไม่ควรเลี้ยงงูเห่าตัวนี้ไว้ เพราะสัตว์ที่มีพิษนั้นจะเลี้ยงให้เชื่องยาก และอาจถูกมันทำร้ายในภายหลังได้ พร้อมกับแนะนำให้ดาบสผู้เป็นศิษย์นั้นได้ปล่อยงูตัวนี้เข้าป่าไปเสีย แต่ดาบสผู้เป็นศิษย์ไม่ยอมทำตามคำเตือนของอาจารย์ และยังยืนยันที่จะเลี้ยงงูเวลุกะต่อไป ฤาษีเห็นว่าศิษย์ผู้นี้มีความดื้อดึง ไม่ฟังคำเตือนของอาจารย์ จึงทำได้เพียงเตือนซ้ำเป็นครั้งสุดท้ายว่า หากเจ้ายังเลี้ยงมันไว้เช่นนี้ สักวันคงต้องจบชีวิตเพราะพิษของมันเป็นแน่ สองสามวันต่อมา เหล่าดาบสต้องออกไปหาผลไม้ในป่าลึก ดาบสผู้เลี้ยงเวลุกะ ก็ต้องออกไปหาผลไม้ด้วยเช่นกัน จึงได้นำอุปกรณ์มาอุดปากปล้องไม้ไผ่ไว้ เพื่อไม่ให้งูเวลุกะเลื้อยไปที่อื่น การไปหาผลไม้ครั้งนี้ใช้เวลานานถึงสามวัน จึงได้ผลไม้มากเท่าที่ต้องการ เมื่อดาบสผู้เลี้ยงงูเวลุกะ กลับมาถึง ก็รีบไปเปิดปากกระบอกไม้ไผ่ทันที แล้วล้วงมือลงไปในปล้องไม้ไผ่ เพื่อนำงูเวลุกะออกมาให้อาหาร เหมือนอย่างที่เคยทำ แต่เนื่องจากสามวันที่ผ่านมา เวลุกะไม่ได้กินอะไรเลย มันจึงทั้งหิว และเต็มไปด้วยความโกรธ ทันทีที่ดาบสล้วงมือลงไปในกระบอกไม้ไผ่นั้น มันก็ฉกที่มือของดาบส และปล่อยพิษร้ายออกมา อย่างเต็มที่จนดาบสผู้เลี้ยงมันถึงแก่ความตาย จากนั้นมันก็เลื้อยเข้าไปในป่า ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้คือ ศิษย์ที่ดื้อดึงไม่ยอมฟังคำเตือนของครูบาอาจารย์ ย่อมพบกับหายนะในภายภาคหน้า